จะทำบ้างนะเร็ว
นี่ไงตรงรูนี่มันเป็นรูยาแนวนิดเดียวเอง
อ๋อโถนี่มันรูรูมดนิดเดียวใช่ไม่เป็นไรหรอก
ใช่ก็มันก็ควร
ก็เลยมาทำนิดหน่อย
เออให้เขาทำนิดเดียวเอง
ด้านนี้ อันนี้ไม่ได้แก้ ลิ้นชักแก้แล้วป่ะ
อะไร แก้แล้ว
เออ
ปกติมันจะติด
อืมแต่มันก็ลากมาแล้วก็ติดเนี่ยเดี๋ยวให้หมูเขาปรับให้หน่อย
อืม เออปรับนิดนึง
มันต้องไม่ไม่ลากมาสุดแล้วก็ติดนี่ดิไม่ขูดเนี่ยขูดเป็นรอยมาเลยเห็นป่ะ
ต้องดันขึ้นข้างบน เออ เออ
เนี่ยก็มีอันนี้ที่ต้องทำ
อ่ะ เออ
สวัสดีครับ
ว่า เอา คนมายาแนวให้หน่อยดิ
เออนิดนึง
เออ
แล้วก็ปรับ
ประมาณมันหยุดเหรออ๋อได้ได้ได้
อ่ะหมูแล้วก็ตรงนี้ปรับขึ้นนิดนึงนะมันติดบันไดเนี่ย
ลากมาสุดแล้วก็ติดอย่างเงี้ย
อ๋อได้ครับ
อ่านิดนึง
อืม
ครับ
แต่ถ่ายไว้ก็เดี๋ยวว่าจะไปตัดต่อแล้วก็มาให้ดูว่าอะไร ก็ดี
จริงๆมันก็มีอะไรแล้วล่ะ
ค่อยมาดูก็ได้ อันนี้เขาก็แก้ให้แล้วใช่ไหมเนี่ย
โอ้ดูดูเสื้อเลย
ประตูนี้ไม่ได้ทำ
โอ้เสื้อเชฟเลยเหรอ
ประตูนี้ยังไม่ได้ทำหมูที่พี่ถ่ายไว้วันนั้นนะวิดีโออ่ะ ใช่ป่ะ
ทำยัง
ยังก็เนี่ยสักหลักเดินเล็กๆอยู่เนี่ย
มีแค่นี้อ่ะ
ประตูนี้ไม่ได้ทำนี่ไม่ได้ทำ
อ่ะหมูอันนี้มันร้าวนิดนึงนะพี่เพิ่งเห็นเนี่ยข้างนอกเนี่ยเป็นน้ำซึมเลยเห็นปะ
อ๋อ
เออ
ได้
ไหนอะ
ข้างนอกน้ำซึม
อ๋อ
ตัว ลูกบล็อกเก่า
ฉันทำแล้วนะพี่
อืม อันนี้คงปรับให้แล้วมั้งปรับปรับง่ายอ่ะไม่มีอะไร
รอยร้าว
อันนี้เขาก็มาทำให้แล้วใช่ไหมแจง
ทำแล้ว
เออรอยร้าวตรงน็อต
รอยร้าวตรง
โอแก้ให้แล้ว
มีอะไรบ้าง หมดแล้วล่ะแค่นี้แหละ
อืม
เพราะว่าจริงๆ เดี๋ยวน่าจะมีแค่นี้ก็มีมีลิ้นชักบันไดแล้วก็ยาแนวแล้วก็รอยร้าวแล้วก็ตรงประตู
แล้วก็ประตู
เดี๋ยวพี่แล้วเดี๋ยวพี่จะเซ็นรับบ้านวันไหน ให้พี่เซ็นรับเดี๋ยวพี่จะไปโน้ตไว้ในใบเซ็นรับบ้านแล้วกันว่าเผื่อแก้ให้อยู่รายการ
ผมว่าจะส่งพร้อมกุญแจ
อ๋อส่งของกุญแจ
ใช่ก็
เดี๋ยวพี่ดูพี่อะนัดเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่อะนัดเขามาต่อเข็มบ้านด้วยนะ พี่นัดเขาตอกเข็มวันที่ยี่สิบเก้าตุลา
ยี่สิบเก้าวันอะไรวันพฤหัส
พฤหัส
ยี่สิบเก้า
เขาอัดเทปมาแล้วจะมาไงอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจังลาเพราะว่าเดี๋ยวจังลาก็ได้
ก็วัน เดี๋ยววันเสาร์หน้าผมส่งไป
เสาร์หน้าเสาร์หน้า
เพราะว่าอาทิตย์หน้าอังคารพุธพฤหัสผมน่าจะเสร็จแล้ว
แล้วอาทิตย์ละอาทิตย์หยุดปะ
ไม่หยุด
อ่างั้นเดี๋ยววันอาทิตย์ละกัน
ได้ครับ
เพราะว่าวันเสาร์หน้าพี่ไม่อยู่พี่ไปต่างจังหวัดไง
อ๋อได้พี่ก็อาทิตย์เลย
เออ เออก็มีแค่นี้แหละ
ครับ
ก็แล้วเดี๋ยวก็คือพี่มาเซ็นรับบ้านวันอาทิตย์เลยใช่ไหม
ครับ ครับเดี๋ยวผมเตรียมเอกสารกุญแจ
อ่าโอเคได้
แต่ถ้ามีอะไรเพิ่มพี่ก็แจ้งไลน์ผมไปเลย
แล้วก็ เออเออได้ได้เพราะว่ามันไม่มีอะไรเพราะวันนั้นพี่มาดูแล้วรอบหนึ่งวันพุธก็เออเรียบร้อยเรียบร้อยขึ้นแล้วเหลือก็เหลือก็ตอนนี้ก็มีตรงร้าวตรงบันไดยาแนวแล้วก็ประตูแค่สี่อย่างเนาะ
ครับ ครับ ครับ
โอเค แล้วเดี๋ยวนัดกันอีกทีก็คืออาทิตย์หน้า
ครับ ได้
พี่ป้อง
อันนี้ปรับอันนี้ปรับไขได้นะครับข้างในอะครับ
เอออันนี้อันหนึ่งอ่ะ
อ๋อได้ครับ
ของเดิมมันคงไม่ได้ไขมาเลยเนาะ
เออมันมีอันเดียวมั้งใช่ป่ะ
ตอนทำมา เออไม่ได้เราก็
มันไขได้ไหมมัน
ไขได้มันเป็นน็อตอยู่ข้าง
ได้ได้
ได้ได้ค่ะเออ
ใน
เป็นน็อตข้างใน
มันเป็นน็อตเออไข
อ่าวางไว้อย่างนี้เลย
เออก็จะได้รู้ว่าอันไหน
จะได้รู้ว่าไหนบ้าง
อ่ะจบละ
อืมยี่สิบเก้าเขาจะมาต่อกี่โมงยังไม่รู้เอ้ยใช่ไหม
เดี๋ยวยังไม่ได้ยังไม่ได้นัดเขา
อืม
แล้วก็หมูให้ช่างปวกโทรหาพี่ด้วยนะ
ครับได้ครับ
เขายังไม่โทรหาเลยอ่ะ
ครับ ต้องคนงานไม่มา
อืมมันเงินออกมันเห็นกันหมดเลยพี่ก็เลยว่าจะมา
อ๋อเงินมันออกเมื่อวาน
ใช่ เขาให้มาเมื่อเช้า
อืม
พี่ก็เลยว่าจะมาถูให้มันเรียบร้อยก่อนให้มันเก็บอีกทีนึง
นี่ กวาดถูแล้วก็มาทำ
แล้วตรงนี้ของใครหมู
นะ
ในส่วนตรงนี้ของใคร
ไอ้ตัวนี้ของบันได
ของบันไดใช่ปะ
เนี่ยที่เก็บไปนะ
ที่เก็บยาแนวไว้
อ่า
ก็คือกลางยาแนว
แล้วก็ตรงเนี้ยเอาผ้า
หึ อะไรนะ
ยาแนวอะยายาแนว
มันเป็นที่ปูน
งั้นตรงนี้เดี๋ยวพี่ทำความสะอาดเสร็จแล้วพี่ล็อกบ้านตรงนี้ก่อนเลย
อ่าล็อกไว้เลย
อืม
เดี๋ยวพอช่างบันไดให้มาผมมาเปิดให้
โอเค
พี่บุษบา เดี๋ยวมานี่ก่อนลงรถมันมีอยู่ ตรงนี้ได้
อ๋อโอเคแต่งข้างในให้พี่
แจงตรงเนี้ยแจงให้น้องเข้ามาทำให้หน่อยดินี่
โอเคได้
แจง หมูให้เขาเก็บตรงนี้ให้หน่อยครับปูไว้ไม่เรียบร้อยเลย
เออ
เนี่ยเห็นป่ะ
ได้ครับ
คืออันเนี้ยแล้วมาที่ทำสีได้อะไหนบอกบัวทำสีไม่ได้
ไหนทำสีไหน
ไม่พี่ตัวนี้มันเป็นบัวนี่ทำได้ครับ
ฮะ
แต่ข้างบนอ่ะเก็บสี
อ๋อทำไม่ได้
เออข้างบนอะทำแล้วเออใช่ที่
อ๋อไม่เป็นไรก็เดี๋ยวอันนี้ให้เขาจัดการให้หน่อยเนาะเพราะว่า
ครับ
เนี่ยไม่เรียบร้อยเลยเนี่ย
อ๋อตัวนี้มันขาดแล้วเก็บสีได้
ครับเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ตามรอยต่อ
เพราะมันรื้อติดใหม่ตอนปูด้วย
ใช่
อืม ก็จะให้เราเขาดูให้
หมดละ
อืมครับ
เพราะมันเป็นรอยต่อแล้วมันก็โปโปไม่เรียบร้อย
อ่ะแล้วเดี๋ยววันอาทิตย์แล้วพี่ต้องต้องมาดูอีกรอบหนึ่งไหมแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเซ็นใช่ไหม
เนี่ยอย่างเงี้ย ใช่ใช่
ใช่ครับ
เออเออเพราะมันเหลือนิดเดียวละจะเสร็จละ
อืม เนี่ยอันเนี้ยได้แล้วใช่เนี่ย
ครับ
ครับ
เราต่อมาก
เนี่ยพวกรอยต่อทั้งหลายรอยไม่เรียบร้อยครับ
ครับ
เนี่ยทาสีไว้ไม่ได้เรื่องเลยดูดิ นี่เห็นหมดเลยว่าทาสีทุยอ่ะถูกไหมอ่ะ
อ่ะ
มันไม่เหมือนกับวงกบที่ทาข้างบนที่แก้ไปแล้วนะ อันนี้แสดงว่า
อยู่
ต้องจัดการเรื่องสีรอบเหมือนกับงานวงกบข้างบนเลยใช่ไหมครับ
ครับ
นะน้ำหมูรู้ไว้หมดเลยนะเดี๋ยวพี่ถ่ายไว้หมดเลยแล้ว
ได้ได้ ครับ
เดี๋ยวพี่ไปตัดต่อคลิปรวมมาเหมือนเดิมว่าไหนมีปัญหา เนี่ยทุกอันเลยบัว
เพราะว่าตรงนี้มันมันเริ่ม
บัวนะ เป็นหมดเลย
สีใหม่
อ๋อ
มัน
เนี่ย
ใช่
เป็นหมดเลย
ครับ
เป็นหมดเลยหมูบัวเนี่ยงานสีเป็นหมดเลยครับ
ครับ
เห็นไหมดูดิหยาบมากเลยอ่ะ
ได้อยู่เดี๋ยวค่ะเก็บ
เออทำทุยมากเลยอ่ะ
ให้
ครับ
เดี๋ยวพี่ไปถ่ายรวมมันไปเลยแล้วก็เดี๋ยวตัดคลิปส่งให้
ต้องเอา กระดาษทรายละเอียดมาขัด
อืม เนี่ยเป็นหมดเลยอันเลย อืมไม่มีอะไรแล้วล่ะแค่นี้แหละ